แล้วนักอุตสาหกรรมก็ก็ไม่ใช่ว่าจะมีชีวิตที่ที่ดีถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในที่ที่หนึ่งถึงคุณจะมีเงินมากมายก็ตามแต่คุณพัชชาถ้าเพื่อนบ้านคุณเขา
เกลียดขี้หน้าว่ากันเถอะ
เขาเกลียดถ้าเขาเกลียดคุณคุณ
<laughs> จะมีความสุขยังไงจะอยู่ได้ยังไงไม่ร้อนรนหรือ
หา หาความสุขไม่ได้ง่ายนักนะใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยผมว่าเป็นอะไรสักอย่างที่ถ้าถ้าคิดให้ดีแล้วเนี่ยน่าจะหาคำตอบแบบนี้
ค่ะ
แต่สำหรับผมเนี่ยผมอาจจะ เห็นมาเยอะพอผมไม่ค่อยเชื่อขี้หน้านักการเมืองอะ
ทำไมอะคะอาจารย์
เพราะผมว่าท้ายสุดมันก็จบ
เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้ไหมคะ
เออผมว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอมันมาถึงจุดหนึ่งวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับมัน มันมัน มัน เละเทะมัน มันเน่าหนอนฟอนเฟะไปถึงในระบบละ
ค่ะ
คนที่ขึ้นมาเป็นใหญ่ในการเมืองเนี่ย วันนี้ก็คือคนซึ่ง พร้อมที่จะ เฉยๆแล้วก็ใช้อำนาจทางการเมืองแล้วก็ประกอบที่ผมอยากจะเรียกว่าคือประกอบธุรกิจ ที่เรียกธุรกิจการเมือง
อืมค่ะ
ธุรกิจการเมืองก็คือเอาอำนาจของตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับเอามาเปลี่ยนเป็นเงินอันนี้ก็คือคอร์รัปชันน่ะ
กับการเมือง อืม ค่ะ
แล้วก็ ก่อนหน้าจะได้อำนาจก็เอาเงินเนี่ยไปซื้ออำนาจมา
ค่ะ
ไปซื้ออำนาจมาก็ด้วยการลงเลือกตั้งบ้างไปซื้อสสไปซื้อสจอบตอะไรซื้อรัฐมนตรีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็เอาอำนาจตัวนั้นพอได้อำนาจมาก็อำนาจก็มาเปลี่ยนเป็นเงิน
ค่ะ
เรียกง่ายๆว่าเนี่ยคือธุรกิจการเมืองวันนี้การเมืองของเราเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่ จะมาดูแลสารทุกข์สุขดิบของคนซึ่งต่างกัน
ค่ะ อืม
คุณพัชชากับผมสมมุติว่าเราฐานะต่างกัน ความต้องการต่างกัน
ค่ะ
อะไรมีต่างๆกันแล้วเราก็มีความหลากหลาย
ค่ะ
แล้วก็ไม่เท่ากัน
อืมใช่ค่ะ
เหลื่อมล้ำแต่หน้าที่ของการเมืองก็คือทำยังไงสมมุติว่าคุณพัชชาร่ำรวยผมยากจน
ค่ะอืม
ทำยังไงให้คุณพัชชาไม่รังแกผม
ค่ะ
สมมุติผมแข็งแรงคุณพัชชาอ่อนแอทำยังไงให้ผมไม่รังแกคุณพัชชา
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยคือคือการเมือง
ทำไงที่จะเปิดโอกาส
ให้ให้คนที่หลากหลายและเหลื่อมล้ำ
ค่ะ
สามารถอยู่ร่วมกันได้
อืม
แต่วันนี้การเมืองมันไม่ใช่อันนั้นแล้ว
ค่ะ
วันนี้การเมืองมันคือเครื่องมือในการสร้างความร่ำรวย ให้กับอภิมหาเศรษฐีไม่กี่คนไม่กี่ตระกูลและเป็นอภิมหาเศรษฐีประเภทพิเศษที่ผมบอกอ่ะก็คือหากินกับกับ
ค่ะ อืมใช่ การเมือง
การเมืองเราเราไม่ได้ต่อต้าน เศรษฐี
ค่ะ
ทั่วๆไปแต่เราต่อ
หรืออุตสาหกรรมทั่วๆไป
เออใช่ครับแต่เราต่อต้านเศรษฐีประเภทแบบเนี้ย
ค่ะ
ที่เอาเอาอำนาจอำนาจรัฐซึ่งมันเป็นอำนาจสาธารณะซึ่งมันควรจะยังประโยชน์ให้กับประชาชนทั้งหมดมันกลายมาเป็นว่ามันถูกเอามาใช้
ค่ะ
เพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับเขา
อืม
นะฮะด้วยวิธีทุจริตคอร์รัปชัน เมกะโปรเจกต์สัมปทานอะไรก็แล้วแต่ละรวมๆเนี่ยครับในเนี่ยเนี่ยคือประเด็นแล้วผมว่าวันนี้ดูมันเหมือนกับสาม สามสัปดาห์ก่อนก็เรื่องหนึ่ง
ค่ะใช่
วันนี้ก็เรื่องหนึ่งแต่ผมเรียนคุณพัชชาได้เลยว่า
ที่พลเอกบรรณวิทย์ไป
สำหรับผมผมผมว่าถ้าเราเราแกะไอ้ไอ้ไอ้ รายละเอียดปลีกย่อหน่อยนี่นี่เรื่องเดียวกันนะเรื่องเดียวกันครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะวันนี้จริงๆแล้วก็มีปัญหาแทบทุกจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นจังหวัดของอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีหรือแม้แต่ว่าทางตะวันออกส่วนไหนๆของประเทศ
ครับ โอ้ทางทางเหนือก็ยังมีเลยใช่ไหมฮะอีสานก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะ ณวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นสมมุติว่าถ้าประชาชนที่ต้องการคือเห็นด้วยกับอาจารย์เห็นด้วยกับสหสหัสวัตก็ตามแต่
อ่า ครับ
มีข้อมูลหรือว่ามีวิธีการอะไรใดๆสามารถที่จะนำเสนอได้ไหมคะอาจารย์
เออนำเสนอได้อะครับแล้ววันนี้เนี่ยประเด็นของเราที่เราพยายามจะลากจูงไปก็คือว่าเออถ้าเราลบเออไม่เป็นไรพ่อแม่พี่น้องที่มาบข่าจะต่อสู้กับไอ้
ค่ะ
โรงงานโค้กก็ต่อสู้ไป
ค่ะ ค่ะ
เราก็สนับสนุน
อืม
นะครับแล้วผมเชื่อว่าสิบสามสยามไทยก็จะตามไปบันทึกภาพแล้วก็เอามาเผยแพร่
สนับสนุนเช่นกัน ค่ะ
เราเองสหัสวัตก็ พร้อมที่จะทำงานภาคสนามและลงไปนะครับเพื่อจะทำ แล้วก็มาเผยแพร่ ถ้าที่แหลมฉบังเขาจะทำเราก็พร้อมจะไปถ้าเหมืองโปแตชที่ สกลนครหรือโคราชมีปัญหาเราก็พร้อมจะไป
ค่ะ อืม
ถ้าเหมืองทองที่เลยพร้อม มีปัญหาเราก็พร้อมที่จะไป
ค่ะอาจารย์
แต่วันนี้สิ่งที่เราอยากจะเรียนเสนอท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยก็คือว่า ท้ายสุดแล้วเนี่ย ผมว่า แทนที่เราเราไปรบทีละศึกอะครับ
ค่ะอาจารย์
คุณพระชา คุณพระชาชนะศึกนี้เดี๋ยวมันก็เกิดผุดอีกที่หนึ่ง
อืมศึกย่อยๆเพิ่มขึ้นมา
มันก็เกิดเกิดขึ้นมาแล้วมันก็วนเวียนกัน และไอ้ศึกที่เราเคยคิดว่าชนะไปแล้วมันอาจจะสักวันมันก็พอเปลี่ยนผู้บริหารมันก็กลับมาแพ้อีก
อืมค่ะ
ผมเลยว่าบางทีวันนี้เนี่ย น่าจะถ้าปัญหามันคือ เอ่อ
เรื่องของ
เรื่องเดียวกัน
อืม
ผมบอกว่าไอ้นี่คือรอยเนื้อทำนองเดียว
ค่ะ
ถ้าเล่นกันแบบนั้นไอ้หัวโจกมันก็คือนักการเมืองกับกับนายทุนการเมืองแค่นั้นก็จัดการมันเลยจัดการมันเลยก็หมายความว่าจัดการที่กรุงเทพจัดการที่ยอดพีระมิดเลย
ค่ะ อืม อื
ก็คือล้ม
ม
ล้มนักการเมือง
ค่ะ
แล้ว แล้วตั้งประชาชนขึ้นมาผมหมายความว่าไม่ไม่ได้หมายความว่าจะไปล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณแล้วก็เอาประชาธิปัตย์อะไรขึ้นมาแทนหรือจะเอาคุณบรรหารขึ้นมาหรือคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภ
ไม่ใช่ ค่ะคือจะล้างหน้าทิ้งไปให้หมดเลย
ล้างหน้าเลยแล้วก็ทำการแก้ไขหลายเรื่องเรื่องเรื่องที่เราคุยคุยกันแล้วก็มีอีกเรื่องซึ่งจริงๆเราก็คุณประชาก็เคยคุยกันสักพักหนึ่งละถ้าถ้ายังไม่ลืมนะครับก็ไอ้เรื่องสมบัติชาติเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
จำได้ไหมครับว่าโอ้โหเรามีน้ำมันดิบ
ทั้งน้ำมันทั้งแก๊ส
มีแก๊สมีโปแทชทองคำทองแดงเนี่ยเอามานั่งคูณเลขเครื่องคิดเลขเอามานั่งคูณกันเล่นเนี่ยเราพูดกันโอ้โหหลายสิบล้านล้าน
ทั้งแร่ธาตุต่างๆค่ะ
เราพูดถึงว่าถ้าสมมุติว่าเงินเหล่านี้มันไม่สูญหายไปไหนเนี่ย
แล้วกลับมาสู่ประชาชนคนไทย
เรากลับมาสู่ประชาชนหกสิบห้าล้านคนเนี่ยเราคำนวณกันเล่นๆนะครับว่าคนไทยน่าจะมีเงินในกระเป๋าแต่ละคนนะฮะหกสิบห้าล้านคนแต่ละคนเนี่ยไม่ประมาณหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านครึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นโอ้โหประเทศไทยเราเนี่ยเราจำไม่ได้
เรารวยกันทุกคนเลยนะคะอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นวันเนี้ย เราก็ยังมีเด็กขายพวงมาลัยตามสี่แยกยังมีแม่ค้าหาบเล่แผงลอยมีคนมาขายแรงงานอะไรเยอะแยะเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไอ้เงินเหล่านี้มันไม่เคยถึงกระเป๋าประชาชน
ค่ะ
แล้วที่มันไม่ถึงกระเป๋าประชาชนก็เพราะว่านักการเมืองมันปล้นเอาไป
ค่ะ
มันไปคาตุงอยู่ในกระเป๋านักการเมืองเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้ สำหรับผมผมเลยบอกว่าอย่าไปรบศึกเล็กๆทีละศึก
ค่ะ
ยึดเลย แล้วถ้ายึดอำนาจรัฐนะครับแต่ไม่ใช่ยึดโดยโดยเอาทหารไปยึดนะครับยึดโดยประชาชนถ้าเราได้อันนี้มาเนี่ยแล้วทวงคืนสมบัติอันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนประเทศได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เราเราจะต้องจัดการและเราจะต้องจัดการกับนักการเมืองเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างไอ้คนที่มันเคยปล้นไปจากประชาชนเนี่ยจะต้องดำเนินคดีนะครับแล้วก็จัดการกับกับกับพวกนั้นให้ได้
อืม ค่ะอาจารย์
นะครับแล้วถ้าคุณพัชชามีเงินหลายสิบล้านล้าน อยู่ใน คลังอ่ะ โอ้โห ไอ้เรื่องการรักษาพยาบาลก็เปลี่ยนการศึกษาการโอ้โหเกือบทุกเรื่องอะครับนึกนึกอะไรมันแก้ได้หมดอะครับวันนี้เพราะฉะนั้นถึงถึงบอกว่ามันมาถึงจุดหนึ่งซึ่งมันฟังดูเหมือนกระแรงนะครับ
อืมการศึกษา ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ ก็มัน
มันเป็นความจริง
ผม ผมว่าถ้าไม่ได้แก้แบบลำหักลำโค่นถอนรากถอนโคน โจทย์นี้แก้ไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
เราไปลบที่แหลมฉบังทีเชื่อไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นักการเมืองก็มาโอเคโอเคเดี๋ยวเออ
อืมเดี๋ยวก็จะทำให้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวทำเดี๋ยวก็หายไปเดือนนึงเดี๋ยวกลับมาใหม่เออแต่มันติดขัดตรงนั้น
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยว
รอให้รอก่อน
รอก่อนอ่ะพอนั่นเดี๋ยวปัญหามันไปผุดที่มาบตาพุธอ่ะคนก็เลิกสนใจละแล้วก็ไปเปลี่ยนอีกที่ผมว่าถ้าเล่นเล่นกันแบบนั้นไม่จบไม่สิ้นนะครับวันนี้ถึง
ค่ะ เปลี่ยนละกระแสก็เปลี่ยน ค่ะ
บอกว่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิด
ค่ะอาจารย์
และเปลี่ยนวิธีรบ
ค่ะ
อันนี้ยุทธศาสตร์ใหม่แล้ววันนี้ผมผมก็ ก็ก็ก็คิดก็ก็ดีใจอะครับที่ว่า
ค่ะ
วันนี้ผู้ผู้คนก็เห็นว่าไอเนี่ยมันเหมือนกับแต่ละจุดเนี่ยมันเหมือนดอกไม้หลายๆดอก
ค่ะ
ผมว่าถึงเวลาที่เราอาจจะต้องร้อยให้เป็น
อืม
พวงมาลัยพวงเดียวกัน แล้วแล้วแก้แก้ปัญหานี้ทีเดียว
ร่วมกัน
ทีเดียวเลย
ค่ะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะก่อนที่จะเดี๋ยวจะเรียนถามอีกทีถึงเรื่องยุทธศาสตร์ใหม่ที่อาจารย์ว่านะคะอาจารย์อยากจะเรียนถามสักนิดนึงว่าอาจารย์ในฐานะกรรมการผู้อำนวยการสถาบันสหัสวัตร
ครับ ครับ
ณวันนี้สิ่งที่สหสถาบันสหัสวัตรทำอยู่
ครับ
ทำอะไรบ้างคะอาจารย์
เอ่อตอนนี้เราก็ทำของสองสามอย่าง
ค่ะ
ก็นำไปเพื่อเพื่อจะนำไปสู่ไอ้เรื่องที่บอกว่าเราอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ค่ะ
นะครับเอ่อหลักๆก็คือเอ่อต้องการสร้างมวลชนเพราะว่าอย่างที่บอกครับรัฐบาลประชาชนมันคงไม่เกิดขึ้นด้วยการที่นักการเมืองอยู่อยู่ๆจะเอารัฐบาลประชาชนมาใส่พานแล้วให้เราเนี่ย
ค่ะ
ท้ายสุดเราก็ต้องต่อสู้การจะต่อสู้ได้มันก็ต้องมีประชาชนจำนวนมหาศาลบนท้องถนนมาออกมาเรียกร้อง
ค่ะ
การจะมีประชาชนมากขนาดนั้นได้ก็แสดงว่าเขาต้องเข้าใจปัญหา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือการสร้างความรู้นะครับแบบวันนี้เราก็ไปแล้วเราก็เล่าเรื่องแนวทางให้ให้กับที่
ค่ะ ค่ะ
แหลมฉบัง
แหลมฉบัง
ผู้ชุมนุมที่นั่นไปที่ มาบขามาบตาพุธเราไปที่ขอนแก่นไปที่ พิษณุโลกไปอุทัยธานีอันนี้เราเราก็ไปของเราเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ต้องถือโอกาสขอบพระคุณ ทางสิบสามสยามไทยนะครับที่เอา ภาพต่างๆเอามาเผยแพร่
ค่ะ
ตอนนี้ก็ ก็กำลังอยู่ในช่วงของการระดมคนนะครับตอนนี้ก็ เราก็จะไปตามที่ต่างๆไม่ไม่ใช่เฉพาะต่างจังหวัดในกรุงเทพเนี่ยเราก็เอาเอารถนะฮะคุณพระชารถรถปิกอัพ
ค่ะ รถปิกอัพ
รถปิกอัพแล้วข้างบนก็เป็น
โทรโข่งมีเครื่องขยายเสียง
อ่าไกลๆงั้นฮะก็ก็ก็ดีกว่าโทรโข่งหน่อยนะฮะเป็นเป็น speaker อ่าอ่าเป็นเป็นไอ้
อ่าค่ะมีเครื่องขยายเสียงอยู่อ่า
speaker รอบรถแล้วเราก็ มีไม้กระดานก็ไปยืนข้างบนแล้วก็ไฮปาร์คเราก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ไปที่จตุจักรก็ไปมาแล้วนะครับไปตากสินแถวแถว ธนบุรีวงเวียนใหญ่ไปเยาวราชสำเพ็งบางรักบางลำพูอะไรเนี่ยครับแล้วนี้เราก็คงจะทำต่อไปนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
นี่นี่นี่ก็เพื่อเผยแพร่แล้วก็พยายามดึงให้คนเข้าใจเพราะว่าเราคิดว่าเราต้องใช้คนประมาณ สองแสน คนบนท้องถนน
ค่ะ
ซึ่ง สองแสน คนเนี่ยเราก็ไม่ได้หมายถึง สองแสน คนนะคุณพระชาเพราะว่าการที่จะมีคนบนถนน สองแสน คน
ค่ะ
คุณพระชาต้องมีคนเห็นด้วยกับคุณพระชามากกว่า สองแสน คนเยอะ
อ่าถึงจะยอมออกมา
ใช่ไหมฮะ โอ้
ถึงสองแสนคน
บางทีห้าคนสิบคนกว่าจะมีคนออกมาสักคนใช่ไหมคนที่เห็นด้วยกับเราเพราะฉะนั้นเราเวลาพูดถึง
ค่ะใช่
สองแสน เนี่ยแท้จริงแล้วเรากำลังพูดถึงคนที่เห็นด้วยกับเราเนี่ย
ค่ะ
อาจจะสองล้านอาจจะสี่ล้านหรืออาจจะแปดล้านหรือหรือเยอะกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเราก็พยายามขับเคลื่อนแล้วก็ให้ให้คนเห็นว่า
ค่ะ
ประเด็นปัญหาของประเทศชาติเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแก้ไอ้โดยวิธีเดิมๆไปไล่
ค่ะ
ประชาธิปัตย์เอาเพื่อไทยขึ้นมาไล่เพื่อไทยเอาประชาธิปัตย์ไล่ประชาธิปัตย์ไปได้เอา
พรรคอื่นๆขึ้นมา
ชาติไทยชาติพัฒนามันก็ไม่มันไม่จบไม่สิ้นวันนี้ถึงเวลาละ
ค่ะ
แล้วเราที่ตั้งไว้ก็ปักธงไว้ก็คือว่าคงจะต้องใช้เวลาสักประมาณสัก หนึ่งพัน วัน
ค่ะ
นะครับก็ หนึ่งพัน วันนี้ก็คือสิบเอ็ดไตรมาสหรือสามสิบสามเดือนเนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้และ แต่เราเชื่อว่ามันจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
ค่ะ
นะครับมันอาจจะ ทำให้มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
อืม
แต่แต่เราไม่ได้หยุดนะครับไม่ได้แช่แข็งประเทศนะครับอันนี้ยังเดินหน้าต่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราจะสับราง
อืม
นะครับแล้วเราเชื่อว่าไอ้ไอ้เวลาเนี้ยถ้าเราทำได้สำเร็จเนี่ยมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศได้
ค่ะ
มากมายแล้วก็ ก็ผมก็ปลื้มใจอะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านโดยเฉพาะยิ่งที่ที่สิบสามสยามไทยเนี่ยก็ได้ผลักดันสิ่งเหล่านี้แล้วผมเชื่อว่าถ้าทำสำเร็จโอ้โหมันจะเป็นอานิสงส์ มหาศาลจนที่อธิบายไม่ถูกฮะจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของคนไทยหลายสิบล้านคนได้เลยนะครับครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ สหัสวัตรดำเนินการต่างๆเหล่านี้มาเป็นระยะเวลานานแค่ไหนคะอาจารย์จนถึงวันนี้
เออ ก็ สี่สิบห้าสิบ สัปดาห์ครับเราเรามา
ค่ะ
แล้วเราก็ได้มาร่วมกับทาง สิบสาม สยามไทยคุณประชาคงจำได้นี่นี่ก็ครึ่งค่อนปีแล้วนะ <laughs> ใช่ไหมก็นานพอสมควร
ก็ใช่ <laughs> ก็นานแล้วใช่ค่ะ
ก็นานพอสมควรนะฮะแล้วก็เราก็ได้ได้ได้ขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
วันนี้ก็ก็กะว่าจะทำอันนี้เพิ่ม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในรายการแบบแบบที่เราเรานั่งคุยกันอยู่เนี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพวก
ค่ะ
บ้านเกิดเมืองนอนแล้วบางทีก็เสียงประชาชนเนี่ย
ค่ะ อ่าค่ะอาจารย์
ผมก็คิดว่าบางทีอาจจะดึงคนซึ่งประสบปัญหานะครับ เรื่องเรื่องแบบนี้
ค่ะ
ให้ให้เขาวิทยากรมานั่งคุยด้วยนะครับมีพิธีกรมี มีพวกเรามี
ค่ะ
มีนักวิชาการ เฉพาะทางนะครับมาคุยเรื่องพลังงานบ้างมาพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้างมาพูดเรื่องการศึกษาอะไรพวกนี้เนี่ยครับ
ค่ะ
นี่นี่นี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราเราเรามองอยู่แล้วเราก็พยายามที่จะขับเคลื่อน ก็ก็หวังว่าคงจะ คงจะสำเร็จได้ในเวลาไม่ช้า
ค่ะอาจารย์ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ณวันนี้
ครับ เออผลตอบรับถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีมาก ถ้าพูดเป็นจำนวนยังไม่ดี
ค่ะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจากที่เราไปสัมผัสเนี่ยคุณพัชชาไอ้ที่ที่ผมเมื่อกี้ผมเรียนคุณพัชชาว่าเอาเอาอะไรนะฮะรถปิกอัพไปแล้วก็ไปตามที่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ มีเครื่องขยายเสียง
มีเครื่องขยายเสียง
ก็ไปเผยแพร่ให้ความรู้
อ่าฮะไปไปตอนแรกๆเนี่ยพ่อค้าแม่ขายข้างถนน วินมอเตอร์ไซค์คนขายข้าวแกงเขาก็เขาก็หงุดหงิด
ค่ะ
คล้ายๆกับเราไปส่งเสียงดังไปรบกวนการทำมาหากินของเขา
โนหู
โนหูใช่แต่พอเราเราพูดเสร็จเราลงมาคุณพัชชาเชื่อไหม
อ่าค่ะ
ผมเนี่ยทานน้ำฟรี
ค่ะ
ตลอดทานข้าวฟรีอ่ะ
ค่ะ
แล้วบางทีเขาก็ให้ดอกไม้บางทีเขาก็ห่อแกงให้กลับบ้าน อันอันเนี้ยโดยเปอร์เซ็นต์ผมเชื่อว่าวันเนี้ยสิ่งที่ทางสิบสามทำนะครับกับสหัสวัตธรรมเนี่ยวันนี้ผมคิดว่ามันตรงเป้าละ
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือวันนี้ เราพูดกับคนที่ไม่ได้เยอะ
ค่ะ
ก็ขออภัยนะครับ สิบสามสยามไทยเนี่ยถึงแม้มีคนดูอยู่จำนวนไม่น้อยแต่มันก็ไม่ใช่ทีวีช่องสามหรือช่องช่องเก้าซึ่งโอ้โห
ค่ะ อืม ค่ะ ทีวีช่องจอสีทั่วๆไป
ใช่ไหม อ่าใช่ทีวีจอสีถ้าสมมุติ
อืม